เห็ดละโงกค่ะ
เออเห็ดละโงกงามด้วยนะ เออ เห็ดละโงกหนึ่งอัน
เห็ดอะไรเนาะเนี่ย ไข่ใหญ่มาก ไข่เห็ดละโงกจ้า ไข่ใหญ่มาก ยังกับไข่เป็ด ละโงกทุกคน ละโงก เฮ้ย
น้องต๋อมมีจักดอก
มีสิบดอกค่ะ
โอ้ยแม่มาเกือบไม่ทันน้องต๋อม ป้าดน้องต๋อมหมานแล้วเพีย โอ้ยมาเกือบบ่ทันมาเกือบบ่ทัน
เห็ดละโงกตุมๆค่ะ
เห็ดละโงกงามๆเลยจ้า
เห็ดก่อแดงค่ะ หนึ่งดอก อันนี้เป็นเห็ดหาดนะคะ นี่เลยสามดอก สี่ดอก ตรงนู้นอีกดอกหนึ่งค่ะ อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนู้นด้วยหนึ่งดอก เห็ดหาดค่ะทุกคน ไหลแวบๆนี่ทุกคนสวยมาก อยู่ใต้ใบไม้ ทาดา ทำอะไรคะ
คุณน่ะเห็ดมันปู
เก็บเห็ดมันปูกันค่ะ ดอกใหญ่ๆเลย
ไม่ได้ต้องไปหาทางใดดอกบัดเนี่ย
เห็ดมันปูค่ะ ดอกใหญ่ๆเลย
คือดอกใหญ่แท้ล่ะ
ดอกใหญ่มาก
โอ้สะอ่อน
ว้า ว เห็ดหน้ามอมค่ะ เห็ดไส้เดือนค่ะ
ว้าย ดอกใหญ่บ่ มาเบิ้งมาเบิ้งยายนางมาเบิ้ง ว้าย โอ้ยปาดเขาคือไม่เจอแน่ โอ้ยต่อมหมานทวา ปาด
ในที่สุด
ในที่สุดก็เจอ โอ้ยอยากเจอแบบนี้จังเลยโอ้ยมีความสุขมาก
เห็ดน้ำผึ้งค่ะ ดอกใหญ่มาก เห็ดละโงกจ้า แต่ว่าเน่าหมดแล้วทุกคน เสียดายจัง โอ้ เห็ดก่อแดงทุกคน เยอะมาก เก็บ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  ว้าว ดูนี่ค่ะทุกคน ว้าว ผลประกอบการวันนี้ที่มาด้วยกันค่ะ ตานี่มันสุดเห็ดละโงก
จิ้มแล้วไม่ใจไว้ลงเนาะมันมาว่าน่ะ